สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นรูบิกกันนะครับ รูบิกที่แม่บีถือเนี่ยจะเป็นตัวถูกนะ
ใช่
ก็คือไม่
นี่แม่ซื้อมา
เท่าไหร่
ไม่ถึง140กว่าบาทมั้ง
ไม่มีแม่เหล็กก็คือเวลาหมุนอ่ะมันไม่ลงล็อกกึกกึก
เหมือนเป็นแบบยางยา
ใช่แต่ของบีมเนี่ยเหมือนกันเดะแต่รุ่นนี้เป็นรุ่นแม่เหล็ก พอหมุนมันจะตรงล็อกใช่ป่ะบีม
ใช่
ไหนบีมอธิบายให้เพื่อนฟังสิครับความรู้สึก รูบิกสองอันนี้มันแตกต่างกันยังไง
อันเนี้ย
ฮะ
น้องมินชอบอันเนี้ยเพราะมันลงล็อกอะเพราะว่า
หมุนแล้วมันกึกกึกกึกเลยใช่ไหม
มันดูเรียบร้อยดีอะ
อ๋อมันเล่นง่ายวันเถอะ
ใช่
นี่เขามีวิธีด้วยนะ
ใช่อันนี้ก็คือเราไปซื้อร้านพี่ต้นมาที่ ริมน้ำตอนวันลอยกระทง
แต่อันเนี้ย น้ำมินคิดว่า ป้าอันเนี้ยน้ำมินคิดว่านะ อันเนี้ย อันเนี้ย
อันนั้นไม่ใช่แม่เหล็กใช่ไหม
ใช่อันเนี้ยมันเน้นเร็ว
เน้นเร็ว
เนี่ยแบบเนี้ย
แต่มันไม่มีแม่เหล็กนะบีม
ใช่แต่มันเน้นเร็วอะ
มันนิ่ม นิ่มๆไง
แล้วอันนี้ไม่เร็วอ่ะไหนลองสิ ไหนลองสิ
อันนี้ต้องแบบตรงล็อกๆไง
มันก็เร็วอยู่แหละ มันก็เร็วอยู่
แต่ปาว่าถ้าเล่นบ่อยๆคล่องๆมันก็เร็วนะ
ก็เหมือนกันแหละ แต่อันนี้จะดูแบบแข็งแรง
นี่ใครรู้บ้างรูบิกเนี่ยกลับมาฮิตอีกครั้งอ่ะเพราะอะไร น้องๆรู้ไหม บีมไปดูช่องไหนมาเขาก็บอกว่าจำไม่ได้ ช่วงนี้เป็นกระแสฮิตมากรูบิกนี่แก้ให้แม่ดูซิว่าบีมจะทำกลับมาเป็นสีเดิมได้ปะสีตรงนะลองนี้ลองนี้ ลองให้บีมดูสิ อ่ะบีมโชว์
ไม่รอดไม่รอด
อ่ะลองดูลองดู ลองดูสิ โอ้โหดูใหญ่เลยครับดูใหญ่เลยครับ
ไม่น่าจะรอดนะครับ
บีมป้าเห็นบีมเล่นบ่อยอ่ะบีมต้องเล่นเป็น ให้เวลาโอ้โหแม่เอามั่งแม่เอามั่งอ่ะดูสิแม่กับน้องบีมใครจะ ทำให้สีมันเหมือนกันทั้งแถบก่อน
ว่าแค่สามสีอะตรงเนี้ย
ทำให้แบบครบเลยลองดูสิ ลองใช้ความสามารถดูว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนนี่บีมดูสูตรอยู่เห็นปะน้องๆมันจะมีเขียนนี่ แม่นี่ท่าดีครับท่าดีทีเหลวท่าได้ท่าได้แต่แก้ไม่ได้
น้องมิมทำตามสูตรหมดทุกสูตรแล้วอะแต่มันก็เป็นแบบเนี้ย
เป็นไง <laughs> ยากไหม แม่บีจะทำอะไรครับ
แกะ
แกะทำไมอ่ะ
แกะใส่ใหม่
บีครั้งที่แล้วบีทำหลุดไปเหรอ
ใช่
ไหนลองที่แกะได้จริงเหรอ
แม่
อันนี้แกะได้แต่น่ะไม่ได้
ไหนลองนี้แกะไง
เนี่ย
แกะให้มันอะ ตรงตามสีทุกแกะให้มันตรงตามสีทุกสีเลยแล้วใส่อะ
อุ้ย อุ้ยหลุดเลย เหรอโอ้ รูบิกแกะได้ครับทุกคน
แต่ ไม่รู้จะพังหรือเปล่านะ
ดูดิ นี่เดือยมัน เดี๋ยวมาดูกันแม่บีแกะแล้วครับแล้วไม่รู้ว่าแม่บีจะ สามารถประกอบกลับได้เหมือนเดิมหรือเปล่าใช่ป่ะบีม
มีสองอย่าง
เคี้ยวอะไรจบจับจบจับ กินขนมอะไร นี่เหรอ
ค่ะ
อุ้ยนี่มันเมนทอสนี่
คล้ายๆรูกัสอะ
เหรอ
ป้า
นี่แม่บีเริ่มประกอบแล้วครับ
ยี่ห้อนี้มีหลายรูบิกเลยแต่ที่พีคที่สุดคืออันนี้พีระมิด
ใช่ พีระมิดพีระมิด โอ้
มีสองอย่างประกอบได้กับผัก
ป้าแต่ว่าลูกบิก 2x2 จะ ง่ายกว่า 3x3
แต่ตอนเนี้ยป๋าจะบอกว่าบีมบอกว่ายอมแพ้ทำไม่ได้ครับ
ยาก
ยากได้มาประมาณนี้
แม่ก็ยังทำไม่ได้เลย
ต้องฝึกฝนอีกเยอะบางคนเล่นมือเดียวได้ด้วยอะที่ป๋าเห็นนะบีม
ว่า
แก้รูบิกแล้วปวดหัวเรากินหินกันมาอ่ะ
ขนม
โอเค
กินขนมหินกัน
กินหินดีกว่าฟันจะได้หักแพ้
มาเรามากินหินกัน หอมมากเลยอะแกะออกมาเป็นช็อกโกแลตนะช็อกโกแลตหิน แกะออกมาเป็นแบบนี้แกะปั๊บบีมหยิบไปกินอันหนึ่งเลย
ดูนี่
ระวังฟันหักนะอย่าเคี้ยวแรง ข้างในเป็นช็อกโกแลต
ไม่ข้างในไม่ใช่ช็อกโกแลตข้างในเป็นดิน
ดินอะไรดินกินไม่ได้อันนี้ของกินได้
ข้างในเป็นดินเพราะอันนี้ไม่เห็น
อ๋อ เนี่ยป้ากินมั่ง ป้ากินเม็ดเล็กอันนี้ดูดิเล็กจิดเจียวเล็กจิ๋วโอ้ยอันนี้แตกไปแล้ว แต่อร่อยนะ อร่อยนะช็อกโกแลตอะ หอมเลยอะ
อันเนี้ย
อ้าวแม่หรืออีกแล้ว
ถ้าเล่นไปแล้วมันหนืดมันฝืดอะเอาน้ำมันมาหยอดได้นะพอหยอดน้ำมันไปมันจะหมุนเร็วขึ้นเลย
จริงเหรอ น้ำมันหมูได้ไหม ได้ป่ะน้ำมันพืชอะไรพวกเนี้ย
ไม่แน่ใจต้องไป search ดูใน YouTube
บีมแกล้งของ
ว่าใช้น้ำมันอะไรถึงจะเหมาะสมกับการใช้ในรูบิก
บีมแย่งป้ากินหมดเลยเหลือเม็ดเดียว นี่มีสีเขียวด้วยแกะสีเขียวกินดีกว่า ถุงหนึ่งมีติ๊ดเดียวเองกินไม่รู้สึกเลยดูซิอันนี้มีหินสีอะไรมั้ง โอ้ อันนี้สีน้ำตาลเยอะ
ป๊า ทำไมถุงนี้ดูไม่มีชีวิตชีวาเลย
มีแต่สีน้ำตาลเยอะอะแม่ประกอบใกล้เสร็จแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้วเหลืออีก3 อัน
เพราะเราแกะไม่ได้
แม่บีทำได้อ่ะ
แกะไม่ได้แกะเอา
แกะไม่ได้แกะเรียงใหม่เลยครับ
เยี่ยม
เยี่ยมแต่นี้อย่าแกะนะเดี๋ยวพัง
ใช่
เสร็จแล้วว่าแม่บีประกอบเสร็จแล้ว
อย่างนั้นมีขอเล่นอันนี้โชว์นะ
เดี๋ยวบีมระวังจำให้ได้บิดไปทางไหนบ้าง
ลองหมุนช้าๆก้อนหมุนแล้วเอากลับมาตำแหน่งเดิมว่า พอประกอบเสร็จแล้วมันเล่นได้จริงเปล่า
มา
ให้แม่เทก่อนให้แม่เทก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวให้เพื่อนดูก่อนว่า
จำทางให้ได้นะ
เนี่ยเห็นปะ
ไหนลองหมุนนี้ได้ทุกทิศทางปะ
เนี่ย ครบสี่แล้ว
ครบสีครบสี หมุนได้ทุกทิศทางไหม
ได้
แม่บีประกอบสำเร็จ <laughs> มั่วไปมั่วไป ดู
เอาแล้ว
พออย่าเยอะมากนะแต่กลับมาไม่เป็นเหมือนเดิมนะ
เริ่มเละแล้ว เริ่มเละแล้วครับ
โอเคเรียบร้อย
เอา มาบีดูเขาบอกโอเคเรียบร้อย ยังไง นี่ขนาดนี้เป็นคนหมุนเองนะ เป็นคนหมุนเองนะ เอาแล้ว <laughs> งงแล้วงง
เอาแล้ว
อ่ะโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ขอลาไปก่อนให้บีมไปฝึกวิทยายุทธก่อนนะพอยากมากเนี่ยแม่เพิ่งทำให้เป็นสีเดิมหมดอะ ทำกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้อีกแล้ว
ว่าอีกครั้ง
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ยอมแพ้ยอมแพ้ <laughs>
ยอม